เจริญพรวันนี้ อาตมา ประชุมกับ นักเรียนที่เป็นนักเรียนทุนเนาะ LDH นะครับก็วันนี้มีโอกาสดีมีคุณแตงกวาเข้ามาคนเดียวมีเวลาก็เลยเชิญคุณแตงกวานี่โอกาสสนทนาการในเนื้อหาที่เราได้ฝึกฝนกันนะครับ เดี๋ยวคุณแตงกวาได้แบ่งปันหน่อยว่าการบ้านที่ชวนให้ทำเรื่องการสังเกตว่ามากแค่ไหนเราไม่อยู่กับปัจจุบันน่ะเราเผลอคิดถึงอนาคตเฮ้ยคุณ รับรู้อะไรนะ พวกจากการบ้านตรงนั้นอ่ะ
ค่ะในส่วนของหนูหนูได้นับครั้งที่หนูพลาดหลุดโฟกัสออกไปต่อสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ10
อืม
ถึง 20ได้ค่ะ
อืม
ในส่วนที่หนูพลาดส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการเรียนค่ะหนูกำลังนั่งเรียนอยู่ดีๆแล้วหนูก็จะหลุดโฟกัสออกไปไปคิดว่า
อืม
หนูจะทำอะไรต่อหนูจะกินอะไรตอนเที่ยงมีอะไรให้หนูกินหนูกลับบ้านมาแล้วหนูจะทำอะไรได้
อืม
ค่ะแล้วพอหนูรู้ตัวว่าเอ๊ะหนูหลุดออกไปแล้วหนูก็กลับมา นั่งเรียนต่อแล้วหนูก็บอกกับคิดกับตัวเองว่า ทำไมหนูถึงหลุดออกไป เนื้อหาที่หนูเรียนอยู่มันไม่สนุกหรอมันน่าเบื่อหรอหรือว่าหนูไม่เข้าใจ ค่ะ
อ๋อคือพอจับตัวเองได้ว่าตัวเองเผลอไปคิดถึงอนาคตก็เลย กลับมาพิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันทำให้เราหลุดไปตรงนั้นแล้วคุณได้ค้นพบอะไรอีกไหมนอกจากเฮ้ยจับตัวเองได้ว่าตัวเองเผลอไปแล้วก็มามองพิจารณาถึงปัจจุบันขณะที่เราทำว่า
ใช่
มัน อะไรทำให้เรารู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย คุณได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือจะขยายความเช่น
ก็ อาจจะเป็นในเรื่องของสมาธิค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้จดจ่ออยู่กับตรงนั้นทำให้หนูสมาธิขาดหายไปแล้วในช่วงที่หนูหลุดโฟกัสอะ
อืม
มันทำให้หนู พลาดเนื้อหาตรงนั้นไป
อืม
ทำให้หนูไม่เข้าใจ แล้วหนูก็เอามาทำงานที่ครูเขาสั่งไม่ได้ ถ้ามีสอบหนูก็สอบไม่เข้าใจค่ะสอบไม่ได้
อืม อ๋อคือพอคุณกลับมาคุณก็มีสมาธิมากขึ้นแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็แบบ อยู่ตรงนั้นได้แล้วคุณก็ได้เห็นว่าอะไรนะ คุณพลาดการฟัง คือคุณไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ ใช่ไหมครับแล้วก็เลยอาจจะตามไม่ทันในเนื้อหาแล้วอาจจะทำงานที่คุณครูสั่งไม่ได้หรือได้ไม่ดีนักอะไรเงี้ย เยี่ยมเลยครับ มีอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเป้าหมายที่คุณตั้งใจจะทำในสัปดาห์ที่คุณทำแค่ไหนอ่ะ
เป้าหมายที่หนูต้องการจะจดจ่ออยู่กับมันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
หนูก็ต้องการที่จะจดจ่ออยู่กับมันให้ได้มากที่สุดภายในหนึ่งอาทิตย์นั่นคือที่หนูตั้งไว้ก็อยู่ที่ประมาณ20 ถึง 30ครั้งค่ะ
อืมอืมแล้วคุณได้ทำอะไรกับมัน
แต่ว่าที่หนูทำได้จริงๆก็ ไม่ถึง20ค่ะ
อ่าโอเคไม่ถึง20ครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้จากการที่คุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำล่ะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไง
หนูก็ หนูได้ทำในสิ่งที่หนูต้องการค่ะอย่างเช่นหนูต้องการ
อืม
เคลียร์การบ้านให้ส่งทัน
อืม
อันนี้หนูทำได้
อืม
หนูต้องการ เรียนบทเรียนที่หนูได้ซื้อคอร์สไว้ให้จบ
อืม
อันเนี้ยหนูยังทำไม่ได้แต่ว่ามันแค่เกือบจบค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของอ่านหนังสือทำข้อสอบเพื่อเตรียมเอาไว้สอบเข้าแพทย์ อันนี้ก็ทำแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะค่ะ
อืม ครับ แล้วคุณได้คุณค่าอะไรจากตรงนั้นครับจากการที่แบบลงมือทำตามที่ตั้งใจไว้10กว่าครั้งใช่ไหมครับ คุณค่าที่ได้คือ
คุณค่าที่หนูได้คือความตั้งใจค่ะ หนูได้ตั้งใจที่จะ
ได้ความตั้งใจไป
ในบางอย่างใช่ค่ะตามทำให้มันสำเร็จตามเป้าหมาย
อืม
ไม่เลิกมันไปค่ะ
อ่าโอเคเป็นความตั้งใจเนาะ เยี่ยมเลย ครับขอบคุณที่คุณจัดการเวลามาแบ่งปันเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนะ เจริญพร ครับ